วัดพระพุทธแสงธรรม ใหญ่มาก ขอเชิญเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิ อัญเชิญทำบุญหล่อเกจิ 108 องค์นะครับ แท่งละ 999 อันนี้อะไร ขอเชิญพุทธศาสนิกชน กฐิน อุ๊ย สวย อันนี้ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน เอา โอ้ย สวยมาก ข้างๆก็มีร่วมทำบุญทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะมีเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าใช้ทำบุญอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกคิดว่ามาวัดนาป่าพงเสร็จแล้วก็ได้กลับนะครับ พอดีพี่เขาอยากมาที่นี่ต่อ ผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรนะ แต่มาถึงก็โอ้ยสวยอ่ะ น่ามาปฏิบัติธรรม สวยอ่ะ เมื่อกี้ก็ถามแม่ชีนะครับว่าขั้นตอนการปฏิบัติในการปฏิบัติธรรมเนี่ยสำหรับคนที่มาปฏิบัติทั้งชายและหญิงทำยังไงบ้างวิธีอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ยผมอ่ะไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย กะว่าจะให้ เพื่อนๆฟังตอนที่ แม่ชี พูดให้ฟังว่าขั้นตอนปฏิบัติ สำหรับคนที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ขั้นตอนมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย พอนึกได้จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ไม่ทันแล้ว ท่านเล่ามาถึงช่วงกลางๆแล้ว ก็เลย ว่า จะไม่ พูดให้ฟังในคลิปนี้เพราะว่า บางทีเราอาจจะพูดผิดเพี้ยนไปเดี๋ยว ข้อมูลไม่ตรง ก็ลองเข้าไปเซิร์ชหาข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตหรือใน YouTube Facebook ก็ได้นะครับอาจจะได้ข้อมูลที่ ถูกต้องแม่นยำมากกว่าเนาะ ถ้าผมพูดไปเนี่ย ก็พูดไปไม่หมด กลัวจำผิดไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวสื่อสารออกไปผิด คือตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมา ที่นี่ พอดีพี่ที่มาด้วยเนี่ย เขาอยากมาพอดี คิดดูโบสถ์ที่ผมถ่ายให้ดูอะ อลังการมากเลยนะ คือคนที่มา ทำบุญช่วยสร้างอะไรที่เนี่ย ต้องมีจิตศรัทธามากแค่ไหนอะ ถึง อย่างที่เราเห็นน่ะ สวยและยิ่งใหญ่มากเลยนะโบสถ์แต่ละโบสถ์เนี่ยคืออลังการมากเลยนะแต่ละที่อะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยทุกที่เลย ที่เป็น เป็นโบสถ์เป็นอะไรสัก เนี่ย อันนั้นอะยังสร้างไม่เสร็จนะคือผมอะ กะว่าจะถ่ายวิดีโอตั้งแต่ตอนทางเข้าแหละพอดีพอถึง ตอนทางเข้าเนี่ย ผมอะเพิ่งตื่น <laughs> มาเอ้าถึงแล้วเหรออะไรประมาณนี้ เผื่อมีโอกาสหน้าถ้าผมได้มาปฏิบัติธรรมนะ เอางี้ดีกว่า จะได้ถ่ายจะได้ บอกว่าวิธีขั้นตอนอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ สวยนะมีคาเฟ่ด้วย นี่นะตรงนี้นะคาเฟ่นี่ นี่ตรงนี้คือคาเฟ่ โอ้ ข้างในร้าน แต่ผมไม่ได้พาเข้าไปดูนะ จะบอกว่ามีคาเฟ่ โอ้ยบรรยากาศดีอ่ะ ข้างในเนี่ย ที่โบสถ์ตรงนั้นอ่ะ ที่พาไปถ่ายดู ลมโฟมากเลยนะ ทั้งที่พัดลมก็ไม่ได้เปิดนะ แถวนั้นอ่ะ ลมเย็นอย่างกับแบบว่า เหมือนมีพัดลมมาจ่อใกล้ๆเลย เย็นจริงๆ ใหญ่จริงๆ อันนี้ก็คือ ห้องน้ำผู้ชายนะครับ สวยไหมทุกคน ห้ามใส่รองเท้ามาด้วยนะ ผมว่าดีนะ คือไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ทางเข้าเข้ามา <laughs> เข้ามาเสร็จแล้วถ่าย <laughs> ก็ออกไป <laughs> นี่คือห้องน้ำผู้ชาย แต่ห้องน้ำผู้หญิง เข้าไปถ่ายไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ก็ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ไปพาไปชมข้างในคาเฟ่ เอาแมสไว้ไหนเนี่ย ไปพาเข้าไปดูในข้างในคาเฟ่กัน ที่นั่ง สวย
สบายใจเสียไปครึ่งแสน
นี่ก็เป็นข้างในคาเฟ่นะครับ พามาดูเมนู พามาดูเมนู นี่ ถ่ายไปรีวิวได้ไหมครับ ครับ ครับผม <laughs> สวยไหม อันนี้ก็ยังไม่มีนะ นี่เป็นชั้นวางไว้ก่อน อ๋อ เป็นที่อย่างนี้ อันนี้คือโซนข้างนอกนะ โอเค
เนี่ยคือ